ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 714 ตอน เผยความลับสามเณรรูปสุดท้ายของหลวงปู่สวง ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย พยายามเสาะหาเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นประวัติของหลวงปู่สวงหรือปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ ซึ่งได้รับการเล่าขานมาจากศิษย์ที่ศรัทธา และผู้ติดตามรับใช้หลวงปู่สวงมามากมายพอสมควร แต่เราไม่เคยรู้เลยว่า สามเณรรูปสุดท้ายคือใคร อยู่ที่ไหน อาจจะเป็นประสงค์ของหลวงปู่หรือบุญสัมพันธ์ ที่ทางช่องและ FC ทุกท่านมีต่อหลวงปู่ จึงทำให้ทางช่อง ได้มาเจอกับอดีตสามเณรรูปสุดท้ายของหลวงปู่สวง ซึ่งในปัจจุบันนี้ ท่านยังดำรงอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ สามเณรรูปนี้ โยมพ่อมีนามว่าบุญมีสภา โยมแม่มีนามว่าวิเชียรสภา ท่านทั้งสองหวังที่จะให้เด็กชายสมัยได้ศึกษาในพระธรรม จึงให้บวชเรียนเป็นสามเณร จนกระทั่ง ได้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับตัวของสามเณร ถึงขนาดอาเจียนออกมาเป็นเลือด พยายามวิ่งหาหมอสารพัดหมอ จนพบกับหมอเหยา เปรียบเสมือนกับผีฟ้า ที่ได้บอกให้ไปรักษากับทางพระที่อยู่ทางอีสานใต้ จากคำบอกเล่าของชาวบ้าน จนได้เจอกับหลวงปู่สวงที่เถียงนา และคำแรกที่หลวงปู่พูดเมื่อเจอหน้าสามเณรสมัยว่า รอคอยอยู่นะ สามเณรรูปสุดท้าย หลังจากนั้นหลวงปู่ ได้ทำนายอนาคตของสามเณรเอาไว้หลายเรื่อง มีบางเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วและก็ตรงตามที่หลวงปู่ทำนายไว้ ส่วนบางเรื่อง ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมเชื่อว่าหากว่าใครทราบ ก็คงจะรู้สึกเช่นผมว่า ไม่อยากจะให้เป็นไปตามที่หลวงปู่ทำนายเลย เรามารับฟังเสียงอดีตสามเณรน้อยรูปสุดท้ายของหลวงปู่สวง ที่ท่าน เมตตาให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กันเลยครับ ตอนที่พระอาจารย์บวชสามเณรเน้นบวชเนื่องในอะไรฮะ
บวชเรียนโยมบวชเรียน
อ๋อบวชเรียนตอนนั้นบวชเรียน
อืม
แล้วก็อาการที่มันเป็นที่ว่าอาจารย์บอกว่า อาเจียนมาเป็นเลือดเนี่ยมัน สาเหตุจากที่ว่าโดนของรู้ได้ไงว่าโดนของฮะไปโดนจากไหน
ก็ คือเป็นแบบนี้คือแถวบ้านเรานะก็คือเขามีคล้ายๆกับร่างทรง
ครับ
เออแล้วทีนี้เขาก็ เหมือนกับว่าหาสาเหตุไม่เจอ
ครับ
เออ
อ๋อแล้วก็เลยมุ่งดิ่งไปหาหลวงปู่หงเลยเหรอฮะ
ไม่ก็คือ หาทุกวิถีทางก็คือเหมือนกับว่าตอนนั้นนะก็คือ เขาก็มีการรักษาแบบเขาเรียกว่าทางอีสานเรียกว่าหมอเยา <laughs> เออ หมอเหยานี่ก็คือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือผีฟ้ายม
อ๋อครับ
อืมอืม
อืม
เขาก็บอกว่าทำนองว่าเหมือนกับว่าให้ไปหาทางครูบาอาจารย์ทางสายอีสานใต้ประมาณนี้นะ
อืมอืมเห็นพระอาจารย์บอกว่าไปหา หลวงปู่หงก่อนใช่ไหมหรือไง
ใช่ใช่ใช่
พอแล้วหลวงปู่หงว่ายังไงอะ
ก็ท่านก็บอกว่า ท่านทำให้ไม่ได้ก็คือมันกับว่าให้ไปหาหลวงปู่สวง
เหรอท่านระบุเลยนะ
ใช่ใช่ท่านแนะนำแบบนั้น
แล้วไปหาหลวงปู่สวงนี่ ตอนนั้นอาการมันยังอาเจียนเป็นเลือดอีกไหม
ก็ยังอาเจียน
เป็นเลือดเลยฮะ
ใช่ใช่
แล้วเมื่อไปเจอหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงว่ายังไงบ้างอะ
หลวงปู่ก็เอาน้ำมาให้ทาน แล้วก็อาเจียนอีกรอบหนึ่งก็หายเลย
เหรอ จากที่สามเณรให้เพื่อนเป็นล่ามให้แล้วบอกอาการของตัวเอง แล้วหลวงปู่ให้ดื่มน้ำ เพียงแค่น้ำเพียงอย่างเดียว ขนาดเกิดปาฏิหาริย์ได้เชียวเหรอ แต่สำหรับคลิปที่ผ่านๆมา น้ำมนต์หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา ก็สามารถรักษาได้อย่างปาฏิหาริย์มาแล้ว โอ้เอาน้ำตักใส่อะไรให้ตอนนั้น
ตอนนั้นมันเป็นเหมือนกับน้ำเป็น ไม่ใช่เป็นขวดนะใส่ขัน
อ๋อใส่ขัน ท่านให้คนอื่นตักมาให้หรือไงหรือว่าหลวงปู่ตักเอง
ก็หลวงปู่ตักให้
เหรอ อ๋อ อืม
คล้ายๆมันมีขันเหมือนกับขันอะไรก็มันเป็นขันนะโยม
ครับ
ตอนนั้นนะ
อืม แล้วพอหายรู้สึกว่าหายแล้วหลวงปู่ได้พูดอะไรไหมพูดยังไงฮะ
ก็คือตอนที่ทำตอนที่เราไปตอนนั้นก็คือมันกับว่า เราก็ไม่ได้คิดอย่างอื่นก็คิดว่าอยากหายอย่างเดียวตอนนั้นก็คือเพื่อนก็พูดภาษาแปลภาษาเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ตอนนั้นนะ
ครับ ครับมันสรุปแล้วเป็นยังไงฮะ
ก็เหมือนกับว่า ตอนนั้นเราคือได้วิชาจากโยมพ่อคือปัญหาครั้งแรกนะ
ครับ
คือได้วิชาจากโยมพ่อคือย่ำขาง
ย่ำขาง
ย่ำขางเหมือนกับเหยียบเหล็กโยมเหยียบน้ำมันเหยียบเหล็ก
คือ อ๋อแล้วก็นวดเขางี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือคุณพ่อนะได้ไปเรียนวิชาย่ำขางมา
อ๋อ อืมอืม อืม
เราก็ไปรักษาคนที่เป็นอัมพฤกษ์
อ๋อ
เออก็ประมาณนี้แหละ
อ๋อ อ๋อคือเหยียบเอาขาแล้วเหยียบสายทาน้ำมันแล้วเหยียบแผ่นไฟไอ้แผ่นกับแล้ว
ก็คือแผ่นเหล็กนะก็คือเผาไฟใช่ไหม
อ่า ให้มันฉ่าเลยใช่ไหม
เออแล้วก็มาเหยียบน้ำมันแล้วก็มาเหยียบเหล็กอีกทีนึงแล้วก็มาเหยียบคนป่วย
อ๋อครับครับ
เออเหยียบขาง
อืมแล้วหลวงปู่ตอนนั้นหลวงปู่ได้บอกอะไรที่ว่าเณรตอนนั้น
ก็คือท่านก็ไม่ได้พูดอะไรนะเราก็เหมือนกับว่าให้เพื่อนเล่าอาการ
อืม
ที่เราเป็น ก็คือมีคนทำนายทายทักเหมือนกับมีหมอทำนายทายทักบอกว่า
ครับ
เราเป็นแบบนี้แบบนี้ก็คือเล่าอาการให้หลวงปู่ฟังแล้วก็เขาก็อยู่ด้วยกันก็คือหลวงปู่ก็เหมือนกับตอนนั้นจะถ้าจำไม่ผิดก็เหมือนกับเป็นกระติกน้ำนี่แหละโยม
กระติกน้ำ
หลวงปู่ก็ตักน้ำ
เออ
มีอยู่บนเถียงนานะ
ครับ
แล้วก็เขาก็หลวงปู่ก็ตักน้ำมาให้เราเออเราก็ฉันน้ำประมาณ10 นาทีเนี่ยโยม
อืม
มันก็คลื่นไส้ก็อาเจียนออกมาก็เป็นเลือดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนี้นะก็เหมือนกับว่า
เออ
มันมีอะไรแปลกๆออกมามีเส้นผม
เหรอ
ใช่คล้ายๆเส้นผมนี่แหละโยมแต่ก็คือ มันก็ไม่เชิงแค่เส้นผมนะแต่ว่ามันกับ มันเป็นยุ่งๆแล้วก็มีสี ผมนะคล้ายๆกับมีสีฟ้า
อืม อืม
สีแดงแล้วก็สีขาว
อืม
เออเป็นขนๆออกมามันกับผมนะ
อืม ครับ
เป็นก้อนออกมาเลยเป็นกระจุกออกมา ใช่อ้วกออกมาก็คือตั้งแต่วันนั้นก็คือไม่ได้เป็นอะไรก็คือหายปกติ
อืม
กินน้ำมนต์แค่ครั้งเดียวไม่ได้กินหลายครั้ง
อืม
ท่านก็ไม่ได้สวดไม่ได้บ่นอะไรเนาะก็ตักมาให้ก็ยื่นมาเราก็ยกใส่หัวแล้วก็ดื่มเลย
แล้วหลวงปู่ได้บอกอีกว่าเป็นเณรองค์สุดท้ายเลยเหรอฮะ
ก็คือหลวงปู่บอกว่ารอก็คือเราฟังจากเพื่อนนะเราตอนนั้นคือเราฟังภาษาเขมรไม่รู้เรื่องตอนนั้นน่ะ
ครับครับ
คือหลวงปู่ตั้งแต่คือไปหาหลวงปู่ไม่เคยเห็นหลวงปู่พูดภาษาไทยเออพูดแต่เขมรอย่างเดียว
อืมแล้วเพื่อนแปลให้ฟังว่า
ก็คือเพื่อนบอกว่าก็คือรอสามเณร
รอสามเณร
เออรอสามเณรเป็นสามเณรรูปสุดท้าย
อืม
อืมก็เลยกราบหลวงปู่เป็นอาจารย์ไม่ได้ยกขันยกอะไรนะ
เหรอฮะ
เออก็กราบหลวงปู่ฝากตัวเป็นศิษย์
หลวงปู่ได้ทำนายอะไรไว้มั่ง
ก็ทำนายบอกว่าเราอายุ24 ปี24 25จำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ก็คือจะได้สร้างวัด ตอนอายุ23ก็จะได้ไปดินแดนพุทธภูมิประมาณนี้แหละ
23อะไรนะฮะ
23 ปีจะได้เป็นดินแดนพุทธภูมิคือไปอินเดีย
อ๋อ
ใช่
อ๋อไปยังดินแดนพุทธ
ใช่ไปอินเดีย เรา
อ๋อ
เราก็งงเราจะไปได้ยังไงก็คือตอนนั้นคือไม่มีเงินไม่มีทองอะไรเลยโยม
อืม
และทีนี้โยมเขาก็ถวายค่าเครื่องมาก็ได้ไป
นับว่าหลวงปู่สวงทำนายถูกต้องอีกแล้วที่บอกว่าพระอาจารย์สมัย จะได้เดินทางไปกราบพระพุทธเจ้าที่ดินแดนพุทธภูมิ
แล้วก็จะได้สร้างวัดนี่แหละโยม
ครับ
แล้วก็เรื่องโยมพ่อจะเสียก่อนโยมแม่
อืม
ให้เราเข้มแข็งนะประมาณนี้นะ
และหลวงปู่ก็ทำนายได้ถูกต้องอีกว่าโยมพ่อของพระอาจารย์สมัยนั้นจะเสียก่อนโยมแม่ ก็ตรงหมดทุกอย่างเลย
ตรงหมดทุกอย่างอันสุดท้ายก็คือ50 ปีจะละสังขาร
แต่สิ่งหนึ่งที่ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ขอให้คำทำนายของหลวงปู่ได้ผ่านพ้นไปด้วยดีและไม่เป็นไปตามคำทำนายของหลวงปู่คือบอกว่าพระอาจารย์จะอยู่ได้แค่50 ปี
ใช่
อืม
ไม่ให้ประมาทหลวงปู่ก็สอนทำนองว่าอันนี้เพื่อนเปลให้ฟังนะ
ครับผม
ก็คือประมาณว่านี่แหละก็ ไม่ให้ประมาทให้ตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัตินี่แหละ
ครับตอนนี้พระอาจารย์ก็ช่วยปลดทุกข์ให้กับชาวบ้านด้วยใช่ไหมฮะคือว่าใครที่เดือดร้อนอะไรมาพึ่งพา
ใช่ใช่ ใช่
พระอาจารย์นี่ช่วยพวกเขาได้ยังไงบ้างฮะหาทางออกยังไงแต่ละคน
ก็ มันก็ต่างคนต่างกรรมต่างวาระนะเราก็อธิษฐาน และทีนี้ก็เหมือนกับว่าที่เห็นที่สัมผัสได้ก็คือเราก็แนะนำให้เขาไป
ครับ
เออทุกคนก็ดีขึ้น
ครับ
มันก็ไม่ดีขึ้นเสมอไปทุกคนก็คือมันเป็นความเชื่อพวกนี้นะโยม
อืม
อ่า เราก็อธิษฐานแล้วลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ก็คือขอสัมผัสว่าผมตรงนี้ตรงไหนตรงไหนตรงไหนแบบนี้นะ
แล้ว เป้าหมายของพระอาจารย์ก็คือจะสร้างเจดีย์ใช่ไหมฮะ
ใช่สร้างเจดีย์
ผ่านมานานหรือยังตอนนี้ฮะ
ก็คือ11 ปีนิยม
อุ้ย11 ปีแล้วเหรอ
11 ปีแล้วนะ
เจดีย์นี่เหรอ
ก็คือเริ่มตั้งแต่สร้างวัดเลยคือ11 ปี
อ๋อเหรอแต่ว่าเจดีย์เพิ่งมาสร้างเมื่อไหร่ฮะ
เจดีย์สร้างนี่ก็ประมาณ เลยจากเราสร้างวัดประมาณ3 ถึง 4 ปี
อ๋อก็เป็น5-6 ปีมาแล้ว7-8 ปี
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้เลยโยม
อื ม ตอนนี้มันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เจดีย์ทั้งหมดมันสี่ชั้นตอนนี้กำลังขึ้นชั้นสอง
อ๋อยังขาดปัจจัยอีกเยอะเลย
ใช่ยังขาดเยอะ
อืม
ถ้าได้ก็คิดว่าประมาณ30%ตอนนี้นะ
สำหรับ FC ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย เราขอบอกบุญให้ท่านทำตามกำลังทรัพย์ ในการก่อสร้างมหาเจดีย์ได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดป่าพุทธเมตตา หมายเลขบัญชี 662 055 6760 เราจะมาร่วมกันทำตามเจตจำนงของพระอาจารย์สมัย ที่หลวงปู่สวงมาบอกในนิมิต เพราะในอดีตชาติของพระอาจารย์สมัย คือผู้เฝ้าสมบัติของบรรพบุรุษ ที่ขณะนี้เจ้าของสมบัติบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะให้พระอาจารย์สมัยไปนำเอาสมบัติเหล่านั้นมาเก็บรักษาให้กับประเทศชาติ เอามารวบรวมไว้ที่มหาเจดีย์แห่งนี้ ที่ใช้เวลาในการก่อสร้างมานาน 6-7 ปีแล้วให้สำเร็จโดยพลัน ทางช่องขอบอกบุญเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายผู้ใจบุญ มาร่วมกันสร้างมหาเจดีย์ที่จะเก็บรักษาทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน เอาไว้เพื่อให้ลูกหลานของเรา ได้เรียนรู้สืบต่อไป อิลิเมียองสวงสัมปโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ